สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอผม PIDX9 นะครับวันนี้มาเล่น H โฟร์ เอ วัน กันนะครับทุกคน ใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิดมันคือ H โฟร์ เอ วัน นะครับ โอ้โหผมไม่อยากจะคิดเลยอะถ้าใส่ เอ วัน มันจะเป็นยังไงทุกคนนะโอเคมาโอเคของที่ผมจะแต่งในวันนี้คือเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเอาไปแต่งตามก็ได้ครับแต่งกลางๆครับระยะกลางระยะใกล้นะครับระยะไกลก็พอได้อยู่นะ <laughs> โอเคของแต่งก็จะประมาณนี้ครับผมนะเดี๋ยวทุกคนดูของแต่งเอาเลยนะประมาณนี้ครับ scope สามจุดห้า ครับผม แล้วก็เป็นนี้อ่าลำกล้อง M นะครับเป็นอันนี้โอเคอันนี้เพิ่มความนิ่งให้เราหน่อยนะครับอ่าผมจะแต่งประมาณนี้แต่งไม่ยาวมากคนดูจะใส่กระโจมมือเป็นอันนี้ก็ได้หรือว่าอันนี้จะนิ่งหน่อยนะครับอ่าแต่ผมเอาอันนี้เพื่ออะไรไม่รู้ว่ามันมันเท่ดีนะเอาจริง <laughs> โอเคอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็ท้ายท้ายดำไปเลยนะครับอันนี้ก็อันนี้สูงสุดไปเลยก็จะประมาณนี้ครับที่ผมแต่งนะโอเคแต่เราไปดูในเกมแล้วจะเป็นยังไงนะครับกับ H โฟร์ เอ วัน นะครับผมไปกันเลยครับผมถ้าทุกคนมองหาร้านเติมเกมสุดคุ้มต้อง Red Potion เติมถูกปลอดภัยเพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นเปิดบริการตั้งแต่เวลาตีห้าจนถึงตีสองครึ่งศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อตามช่องทางนี้หรือใต้คลิปผมได้เลยอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆด้วยนะครับผม
เราเราจะวิ่งไกลก่อน
เข้าไฮเลยไหมเข้าไฮ
แก นำเลย
โอเคได้
ผมตาม
โอเคตอนนี้เกิดหลังๆเลยทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตาม
เฮ้ยมีลูกโป่งด้วยอะลูกโป่งนี้สามารถยิงแล้วก็เก็บอ่านั่นนะครับเก็บเหรียญได้นะทุกคนอ่าเก็บเหรียญในนั่นน่ะเหรียญกิจกรรมอะครับที่ไปแลกพละ
ผมเล่นสี่นิ้วแล้วผมนิ้วชี้ผมมันชอบกดไม่ติดอ่ะ
แลก skin ฮะ
มันเป็นที่อะไร
ไม่รู้ดิ
เป็นเป็น
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
เอ่อมีเสียงตรงคอกม้าเหมือนจะบอทยิงคนโอเคแต่เราวิ่งเข้าไฮกันก่อนแล้วทุกคนนะ
โหต้องฝึกเป็นเดือนเลยนะนั่นอ่ะ
ฮะเฮ้ยบอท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 ใจเย็นน้อง <laughs> อันนี้ก็จะใส่บอทเยอะมากทุกคน
วางนิ้วง่ายจริงไอแปดอะแต่ผมน่าจะวางไม่ถูกนะอุ้ย
วางเอ้ยบอกวางไม่ถูกต้องฝึก iPad อะแกถ้าจะเล่น iPad อะจริงเล่น iPad เล่นง่ายทุกคนเวลาแบบ
แก
วางนิ้วอะไรเงี้ยเออมันเล่นง่าย
อาแจ็ค
ฮะว่ามาเปิดสองศูนย์หนึ่งก่อนโอ้บอทโอ้โหวิ่งใส่ผมเลยแก <laughs> วิ่งใส่ผมเลย <laughs> อะไรเนี่ย
ผมไม่กล้าเปิดเซฟอ่ะ
เปิดเลยเปิดเลย
แกเป็นไร
บอทยิงอะดิบอทวิ่งใส่ผมเมื่อกี้
เป็นไร
โถเอ้ย
เอ้ยข้างหน้าใคร
น่าจะเป็นบอทหรือเปล่าโอเคบอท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 ไม่ใช่คน
เซฟเวีย
เอ่อตรง safe ฟรีไม่แน่ใจตรงฟรีกลางอ่ะผมเปิดนี้ไปนะ
เฮ้ยคนนี่หว่า
ตรงไหนอ่ะ
บอทนี่
อ้าวสรุปคนหรือบอท
บอทปาสโมกเหรอ
โอเคมาแล้วมาแล้ว
โอ้เข้ามาแล้วว่างเปล่าเลย
เปิดไปเปิดไปเดี๋ยวผมดูให้คนอ่ะ
เข้าเข้ามาแล้วว่างเปล่าเลยไม่มีอะไรเลย
เปิดไปเลย
สวย เรือเป็นสี อุ้ยหกช่องมาแก
อะไรอ่ะ
นี่ไงสิงโตเมาเร็ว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 
เอา
มาเลยมาเลยผมไม่เสียดายมา ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
โอ้โหเอ้ยมางั้นอ่ะเอามาฝากก่อนมาฝากก่อน เพื่อนไม่มีเซฟหกช่องทุกคน งั้นต้องเก็บไปก่อนนะ โอเคครับงั้นก็ ต้องได้เก็บไปก่อนนะเดี๋ยวคืนเพื่อนนะตอนออกทุกคน
เก็บได้ไหม มีสี่มีสี่ แกเอาแม็กแกมาแกแกกระสุนแกมา
โอเคโอเคเดี๋ยวทิ้งกระสุนให้สองกอง
ผมทิ้งมาสองกอง ได้ได้มาเลย
โอเคเอาตามนี้ตามนี้
พอดีเลยสองกอง
โอเคเดี๋ยวเราไปคอกม้ากันต่อทุกคนนะไปหาคนกันดีกว่าบอทเยอะเหลือเกินตรงนี้
เปิดได้ซีดีไหม ทำงานใหญ่ใจต้องยิง
<laughs> ทำงานทำงานใหญ่ใหญ่ต้องนิ่ง
เฮ้ยใคร
เฮ้ยมีเสียงขวามือผม ซ้ายบอทยิงใครไม่รู้นะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคนว่ะ
ระวังได้ตรงนั้นอะ เฮ้ยคนเหรอเฮ้ยขวามันก็มี
ไปกลางมากลางมากลางคน
โอเคตายตายกลางตาย เอ่อไม่รู้มันย่องใส่ใครอะเอ่อระวังตรงบ้าน
แกว่าบ้าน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 ดัก
บ้านดักเหรอ
เขาเรียกบ้าน
เอ่อตรงนี้ก็บวกกันอะโอ้เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเหนื่อยแล้วเกิน <laughs> เข็มเข็มแดงคนเอามาสักสองอันนะคุณดูนะผมเอามาอันเดียว <laughs> ไม่พอ
บนบ้านตายหนึ่ง
ตายปะ
ไม่รู้อ่ะเห็นมันนั่งกำลังใส่อะไรไม่รู้
โอ้โหจบละโอเคตรงนี้มีเสียงระเบิดผมต้องดันแล้วนะ
ข้างบนบ้านผม ไม่ได้ไปดูนะผมมา
โอเคไปแล้วเอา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 ตัวขวาไหมขวาบวกกันเลย
ผมรีแม็ก
โอเคทุกคน เหมือนจะบวกกันอยู่หน้าหมดเลยครับแล้วมีสโมกด้วยนะประเด็น
ผมดีก่อนนะรีแม็กก่อน มันตามไหม
เอาเร็วเลย มาอยู่ตรงกลางก็ได้เลงให้ผม เออเดี๋ยวผมจะย่องดูก่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขามีกี่ตัวนะครับอาจจะเป็นไนท์หรือเปล่าเห็นปลาสโมกด้วย
โอเคครับ
เอ่อแต่เล็งตรงเอ่อ
ผมรีแม็กก่อน
ตรงคอกม้าด้วยนะ ตรงหน้าต่างครับ
ถ้าผมวิ่งไปทางเอ่อ ทางหินนี่จะรอดไหมตรงเนี้ย
ไม่รู้ลองวิ่งดูดิ <laughs> ถ้ามีคนดักก็เรียบร้อยอ่ะ โอเคครับมีเสียงระปาตันอยู่หลังคอกหรือเปล่าเมื่อกี้ ผมต้องย่องฟัง
แกสไนยิงมาดิ
เฮ้ยหน้าผมโอ้วิ่งไปแล้วไม่ทันไม่ทันไม่ทันออกขวาไป ตายปะ
หินเทพไม่ตาย
หินเทพโอเค
โอ้อะไรอะเอวันยิงก่ำมากเลย
โอ้จบละเอวันกลับมาก <laughs> เฮ้ยมีเสียงหน้าผม
ใช่ หินก็พวกผมเล่นหินเทพตรงเนี้ยไม่รู้ว่าหมวกสี่ ไม่รู้ว่าพวกนั้นหรือเปล่าเฮ้ยไอพีเคหลังแก
ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโดนผมโดน ผมโดนหลังผมโดนหลัง ไอ พี เค ไอ พี เค ไอ พีเคเสียง
ยิงใครยิงแกเหรอ
หลังหลังอ่ะอ่าตรงกองฟางปะ ตรงกองฟางตรงกองฟาง
ตรงกล่องหรือเปล่า
เออใช่ใช่ตรงนั้นแหละตรงกล่องอะ
กล่อง
มันมีเสียงหน้าผมผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าอยู่บนหินหรือว่าอยู่ข้างอยู่อยู่หน้าบ้านผมเนี่ย
ผมรีแม็กอยู่
เดี๋ยวผมย่องดูมันอยู่ตอนเนี้ย
แม็กผมไม่พอ
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวย่องมาเรื่อยๆทุกคน เฮ้ยเสียงขึ้น อ้าวเจอละเจอละเจอละ โอเคตายมันนอนตรงนี้โอ้โหเขามาอยู่
ตายไหม ตรงกล่องนะใช่ไหม
น่าจะเป็นตัวหินเทพที่โดดลงมา ทุกคน
ตรงกล่องตายไหมกล่องเหลืองอะ
ตรงกล่องยังยังตรงกล่องยัง
ตรงไหนอะ
เฮ้ยมีเสียงหลังบ้านคุณยายมาหลังบ้านคุณยายมา
เดี๋ยวผมขึ้นหินเทพนะน่าจะขึ้นได้อยู่
เอาขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนผมไม่แน่ใจมัน set night หรือเปล่ากระสุน A วัน ยิงไม่ค่อยเข้าเด้อประเด็นก็ดู โอเคเอาเลยแล้วกันครับ โอเคเข้าโผล่แน่เล็งเลย ไม่ไงเรียบร้อยตาย ตายตายตาย
เดี๋ยวตัว อาร์ พี เค
เฮ้ย อาร์ พี เค เหรอ อาร์ พี เค ยังไม่ตายไม่รู้มันแอบตรงไหนตรงเนี้ยเดี๋ยวหาก่อน
เออ เดี๋ยว ไม่ไม่ไอตัว อาร์ พี เค อยู่ไหนอะมันมันยิงอยู่ อาร์ พี เคอะ
อ้าว อาร์ พี เค อยู่หลังนั่นไง
มันยิงแก
มันยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยไม่ไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่มันยิงแกจากตรงเนี้ย
มันยิงแกเหรอ
อาร์ พี เค ตอนแรกอะ
เออก็นั่นแหละผมเห็นแล้วแต่ว่ามันไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย แต่ระวังอ่ะมันน่าจะย่องใส่ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ไอตัวนี้เอ้ยไอตัวนี้
ได้ยิน
อาร์ พี เค นะใช่ปะ นี่ไง อาร์ พี เค ไม่แน่ใจว่าตัวนี้หรือเปล่า
อีกว่า ตายตรงคอกม้า
เอ่อ ขวาผมมีเสียงอ่ะไม่แน่ใจว่า เฮ้ยคนคน
ที่
โอเคเข้าหัวตาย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 
ตรงนี้นะตายไหม
ตายตายตาย
ตรงหินอะ
ใช่ใช่ตายไปแล้วตายไปแล้ว
หินหินนี้นะใช่ไหม
เออตรงนั้นแหละตายแล้ว
โอเค
โอเค โอเคบนคอกไม่มีโอ้โหระแวงไอตัว อาร์ พี เค มากตอนนี้ทุกคน
โอเคครับ
โอเคงั้นเราเก็บของกันดีกว่าถ้าไม่มาเราก็ เก็บของไปดีกว่าเขาไม่รู้เขาย่องไปไหนแล้วด้วยตัวนี้
อืม ผมไม่ผมผมนัก น่าจะพูดแบบนี้นะ มันน่าจะไม่รู้มั้งว่าไอ้ตัวผมยิงตายอยู่ข้างบนตัวนึง ไม่รู้หรอกดีนะยิง ดีนะยิงก่อน มันไปก็ มันไปขึ้นที่นั่นเลย ใช่ไหม
โอเค
เขาดูที่
ออกกันออกกัน
แบบพวก
ได้เท่าไหร่
ปิงอ่ะเขาดูที่ปิงใช่ไหม
เออแต่ก่อนดูปิงโอเคตอนนี้ออกมาหกแสนกว่าเก็บไปสี่คนครับเดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่สองกันเลยดีกว่านะครับ
เมื่อก่อนตอน ตอนซีซั่นใหม่มันดูคนว่าคนเยอะคนมีหรือไม่มีมันดูที่ปิงถ้าคน
ไปกันเลยครับผม อ้าวตอนนี้เกิดใกล้คอกม้างั้นก็วิ่งเข้าไปเลยนะครับผม อย่าลืมเปิดแอร์กันด้วยนะคนนะเนี่ยแอร์เนี่ย เดี๋ยวเพื่อนเปิดไปแล้วโอเคงั้นก็เราก็วิ่งเข้าคอกไปเลยครับ เพราะว่าเคยมีคนได้อยู่ด้วยนะทุกคนเนี่ยเนี่ยกับกล่องแดงตัวเนี้ยเออเคยมีคนได้อยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็ไอ airdrop นะ เดี๋ยวกินยาแก้ปวดก่อนนะผม ตอนนี้คอกม้ายังเงียบอยู่นะ เนี่ยลูกโป่งนี้ยิงได้นะครับ อย่าลืมยิงกันด้วยนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะคนที่แบบ โอเคยิงไปทีนึงแล้วนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ ข้างในมันก็จะมีอ่าเหรียญไง เหรียญแรก skin อะ ผมก็ยังไม่ทำไม่เสร็จหรอก <laughs> ผมไม่รู้เอาไปทำไม โอเคสามสิบห้าเหรียญนะครับ ได้อยู่ ก็ถือว่าไม่แย่ทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นมาเปิดคอกม้าครับผม กุญแจตรงนี้ไม่มี เอ้ย มีคนวิ่งครับเมื่อกี้ โอ้โห ไม่ตายทุกคน โอเคครับ ไม่เป็นไรครับผม
Enemy detected. Understood.
เดี๋ยวใส่กระสุนก่อน เดี๋ยว mark ให้เพื่อนนะผม โอเค อยู่ตรงนี้ เอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า ในต้องมาแล้วเหรอเพื่อน เห็นตัวเดียวนะครับทุกคน ไม่แน่ใจว่าเพื่อนเขาอยู่ตรงไหนนะตอนนี้ อุ้ย เฮ้ย อ๋อ โอ้โห กระโดดไปทีนึงครับ เขาโดดปาระเบิดนะ ไอ้น่าจะเป็นงานอยู่นะนี่ เดี๋ยวเปิด safe ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยวิ่งไป ถ้าเขาไม่ดันมาก่อน เออ ดันมาก่อนนี่เราตุยแน่ทุกคน โอเค ได้ยินสองเสียงครับด้านหน้าผมเลยนะ ยังไงนายจะวิ่งมาหรือเปล่า อุ้ยระเบิดมา อุ้ยเจ็บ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  โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวเองเลยทุกคน โอ้โห เกินเกินไม่เปิดแล้วไปดีกว่าทุกคน ระเบิดเยอะจัดครับ ถ้าโดนโถระเบิดแบบนี้หนีได้หนีก่อนนะผม โหขยันปลาด้วยนะ ประเด็นอะ ขยันปลาจัด โอเคหลังไม่มา ไอตัวขวายังไงเนี่ย โอเค เพื่อนยิงตุยไปหนึ่งครับ ยังไง เอ่อ เอ้ย เหมือนจะวิ่งมา โหย เฮ้ย ระเบิดเยอะจังอาตี้เนี่ย <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ โห ทุกคน ปั๊มยาสักแป๊บก่อนได้ไหมอะ เจ็บนะนี่ โอ้โห ไปดิครับทุกคน ไปดิครับ รออะไรเอ้ย ปั๊มยาแป๊บนึง จะตาย เต็มเต็มเลยนะทุกคน เดี๋ยวปั๊มยาสักแป๊บครับ วิ่งเดี๋ยวน็อกอีก เขายังไม่กล้าดันนะตอนนี้ ไม่กล้าดันแบบนี้ก็ หนีสิครับ รออะไร <laughs> ไปครับคนดู ถอยก่อนนะ ตั้งหลักก่อนนะ ตอนนี้เจ็บวัดไม่ได้ครับ มากันเยอะเกิน โอ้โห ขนมาทั้งโรงงานแล้วมั้งเนี่ย ระเบิดเยอะเกิน มีบอทอยู่ขวามือครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมานั่งแอบตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ไม่ไม่ค่อยมีคนเช็คเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวผ่าผ่าก่อน เดี๋ยวค่อยวิ่งไปหาเขาเนาะ โอเคผ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวดันเขาเลยแล้วกันนะทุกคนตัวแดงมากตอนนี้เพราะว่ายาหมดครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวดันเลยแล้วกันนะ เหมือนจะอยู่ข้างบนคอกหรือว่าข้างล่างก็ไม่ทราบได้นะตอนนี้ แต่ว่าตายไปแล้วหนึ่งครับเดี๋ยวเล่นระเบิดก่อนนะเช็คก่อนทุกคน เขาอยู่ข้างล่างหรือเปล่าเฮ้ยอะไรอ่ะ น่าจะเป็นเฮ้ยอะไรอ่ะหุ้ย โอ้โหตีใหม่มาทุกคนโอ้โห คนเร็วจะซวยขนาดนี้เนี่ย โอ้โหเพิ่งผ่าเสร็จเมื่อกี้ โอ้โหใจจืดใจดำเหลือเกินโอ้โหผมจะตายผมจะตายหัวใจเต้นแล้วทุกคน เออเอาอย่างไรดี โอ้ดีนะคอกบนคอกไม่ยิงครับขอดูก่อนโอ้โหไม่มีแล้วอ่ะยาหมดแล้วอ่ะผ่าก็หมดโอ้โห
Okay.
ลำบากเหลือเกิน อือ เอา เฮ้ยอ้าว มีคนตายอ่าหลังกำแพงครับเฮ้ยเพื่อนเรายิงนี่หว่าเนี่ย
Target eliminated. Understood.
โอเคแบบนี้ผมต้องอ้อมออกไปเอาแล้วทุกคน โอ้โหผมต้องได้วัดกับไอตัวบนคอกอะผมถึงจะออกไปเอายาได้ครับ เขาโผล่หรือเปล่าอะเฮ้ย นี่ครับเรียบร้อย ต้องเน้นที่หัวหน่อยครับ A วัน ไม่ค่อยเข้านะยิงยิงไม่ค่อยเข้าเลยถ้าเป็นกอหกนี่โอ้โหจบ โอเคครับขอแอบเอายาก่อนแล้วตอนนี้เฮ้ยไม่ไหวแล้วคน
Understood.
ยาน้อยโอ้ยเก็บไม่ได้ เพื่อนยิงไว้ <laughs> เก็บไม่ได้ผมเปิดคูลดาวไว้ เอาไงดี เอาแปลบนคอกแล้วกัน ไปเอาบนคอกแล้วกันไปเอาบนคอกก่อนแป๊บนึงเพื่อน เพื่อนเขาไม่อยู่แถวนี้ไหมนี่ โอ้เออเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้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 เก็บได้ไหม อ้าวตัวนี้เก็บได้ครับยาอยู่ไหนเอายามาก่อน ยาเสียงย่องได้เสียงย่องเพื่อนนะ โอเคมียาแล้วครับ เดี๋ยวพันก่อนนะ เดี๋ยวหาผ่าต่อครับ เดี๋ยวเราค่อยวิ่งหนีเพราะว่าตี้ไนท์มันเริ่มดันมาละเมื่อกี้ไนท์ยิงผมนะ ต้องตั้งหลักก่อนทุกคนไม่ไหวครับยาแค่นี้ยืนวัดกับเขาไม่ไหว
Follow me. Enemy detected.
เฮ้ยเซฟเปิดแล้วเหรอยังเหรอ
Understood.
อ๋อเปิดไปแล้วแต่เขาปิดไว้หรือเปล่านะ โอเคต้องเอากระสุนตรงตรงนี้ออกแล้วใส่แม็กหกสิบแม็กเดียวไปเลย ขอดูหน่อยขอดูหน่อยนายได้อะไรหรือเปล่า โอเคมีผ่าครับผมโอ้ยสวย ผ่าไม่อันนี้ด้วยผ่าสายขาวด้วยดีเลย เอ้ยมาอีกอันสวยทุกคน วิ่งดีกว่าบอกว่า <laughs> ไปดีกว่าครับอยู่ต่อไม่ได้แล้วทุกคนไนท์ดันมาละ โอเคตอนนี้ผมผ่าเสร็จแล้วผมมาย่องฟังเสียงเขานะ ได้ยินเสียงสองตัวบนเฮ้ย อ้าววิ่งออกมาข้างนอกหนึ่งตัวครับอยู่ข้างบนหนึ่งนะผมได้ยินเสียงครับจำเสียงได้เฮ้ย เอาเรียบร้อยตายทุกคนเฮ้ย เอ วัน เราก็เลงเหมือนกัน <laughs> เข้าหน้าเขาหรือเปล่า
Oh yes.
หรือว่าเขาเจ็บอยู่แล้วอ้าวตัวบนบ้านเงียบอะแบบนี้ ยังไงดีทุกคน อุ้ย เห็นไหมได้ยินเสียงไหมทุกคนผมปาเช็คก่อนนะ ปาอ๋อนี่บอทโอ้โหนี่ไม่คิดว่าคน ไอตัวบนน่ะมันคนแน่ๆครับโอ้ยเสียใจจัดทุกคน แล้วประเด็นคือมันมีเสียง เอ เอ็กซ์ ไง <laughs> เอาไงดีอะ โอเคงั้นเก็บตัวนี้แล้วผมจะย่องออกหนีไปเลยทุกคนผมไม่อยู่ละ โอเคตอนนี้ผมก็แอบวิ่งหนีแล้วทุกคน <laughs> ผมไม่อยู่แล้วทุกคน มันมีเสียง X แล้วก็บนข้อกับมันย่องอยู่นะ โอเค ตอนนี้น่าจะเก็บไปแค่สองนะครับออกมาเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดแสนห้านะประมาณนั้นนะโอเคแต่เราไปต่อกันตาที่สามกันเลยนะครับผม ไปกันเลยครับผม เอ๊ะตอนนี้เกิดไกลอยู่ครับ ระวังขวามือนะ
ปวดซ้าย
ฮะ
มือซ้ายมี ข้างบนไหม
ไม่แน่ใจ
ได้ได้ได้ไปไปมามา
เอองั้นเราเราไปกลางกันไปไปไปกลางกันไปกลางกัน
ตั้งแต่ผมเล่นกับเกมมาผมไม่เคยเกิดสุสานเลยนะ ต้องร้าน
<laughs> ปกติปกติ ไปกลางกันดีกว่า
เหรอ
เล่นกับผมจะเกิดไกลทุกตาทุกคน เอ่อ งั้นผมจะมานอนตรงกลางก่อนนะตรงกลางมันจะมีหลุมอยู่นะทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าเดินผ่านบ้านไปครับมันจะมีหลุมตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะนอนฟังเสียงคนก่อนนะครับ
บอดบอดเยอะกว่าบอดกลางหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็ส่วน เอ วัน แล้วก็มากันสองคนนะต้องค่อยๆเล่นนะผม
ที่ว่าคุ้มนะ เออคุ้มดี
บอทร้องอ่ะบอทร้อง ตรง A อ่ะมันมันร้องตรง A อ่ะมันเจอคนเหรอเองลุกขึ้นเหรอ เฮ้ยเสียงคนมา
เฮ้ยกลางมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่มันจะเปิดแอร์มันจะเปิดแอร์ มีคนมาเปิดแอร์ทุกคน
โดดโยนไหม
งั้นใส่เลยโอ้ย โซยเลยโซยเลย หยุดบัดเดี๋ยวนี้ อุ้ยคอกยิงผมยิงคอกยิงผมนอนให้ไว
เรียบผมผมก็โดน
คอกยิงมาคอกยิงมา โอ้โหทุกคนเกือบหายน่าจะเป็นไนท์นะผม โอเคปั๊มยาก่อนนะครับเดี๋ยวลุกแล้วก็โดดลงล่างหนีก่อนนะทุกคนไม่ไหวครับ เจอไนท์ครับไนท์สองมาละเพื่อนเขาโคบอยู่ผมก็ว่าเขากล้ามาวิ่งเปิดแอร์ได้ไง
บอดมานะ แต่มันมาที่เดียวอ่ะถ้ามันวิ่งมากลางยิงได้
โอเคงั้นเราลงล่างก่อนไหมอุ้ยวิ่งไม่ไป วิ่งไม่ไป
เนี่ยผมเกลียดตอนเวลาเราลุกแล้วมันไม่วิ่งทีเดียวอ่ะมันมันเดินอ่ะเราต้องกดวิ่งใหม่
ใช่ มัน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 จะค้างก่อนไหมใช่ไหม มันจะค้างแป๊บนึงอะ
บอทหนึ่งเลย
บอทเดินมาบอทเดินมา
ผมมาเจาะห้อง
บอทเดินมา อาร์ พี เค อีกโอ้ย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 บอทโล่
เอา
อื้อหือ น่าเกลียดมากบอทโล่เนี่ยโอเค
ตามสุดเลยบอทเนี่ยบอทนี่มันตามสุดเลย
ลงล่างก่อนลงล่างก่อนเนี่ย ลงล่างก่อนลงล่างก่อน
โอ้โหสะดุ้ง
มันกวนอยู่นั่นแหละไปก่อนไปก่อนไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาใหม่ทุกคน
ยิงครับรออะไร อ่า
โอเคเราจะอ้อมขวาก่อนนะครับทุกคนนะ
บอท
บอทมันกวนอย่างนั้นแหละอ้อมขวาก่อนนะครับวิ่งใส่เขาไม่ได้ละ ไอ เอช โฟร์ อ่ะไม่รู้อยู่นี่ไงเออได้ยินเสียงลั่นแล้วทุกคนตรงท่อครับ
ระวังไปที่
โอเคงั้นเรา
ได้
เออล่างนะ เอช โฟร์ ลองด้วย เราจะไป ค่อยๆไปอ่าแถวป้อมปืนแล้วกันนะครับเขาบวกกันเสร็จเดี๋ยวเจอกันนะ
ผม ผมไม่ศูนย์ห้า
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มานอนตรงปืนใหญ่แล้วผมกลัวเขาเป็นไนท์อยู่ตรงหอคอย <laughs> โอเคมีเสียงวิ่งแล้ว
ผมกลัว ผมกลัวดิ
ต้องนอนไว้ก่อนพยายามบังไนท์ไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งมาหน้าผมหนึ่งตัว
ทำจริงด้วยแก ตายไหม
เฮ้ยไม่ตาย <laughs> อุ้ย มันยิงไม่เข้าเลย
ไม่ตาย ไม่ตาย
อ่าอยู่หลังตู้คอนอยู่หลังตู้คอน เจ็บอยู่เจ็บอยู่ เจ็บแน่เจ็บหนักอยู่อะหรือเปล่านะ ปาระเบิดก่อน ตาย
ไหนละ
ตายไหม ปาระเบิดไล่แล้วอย่าให้เขาเอ้ยอ่าอยู่นี่อยู่นี่
เอ้ยผมอ้อมนะ
ไม่ตายไม่ตาย บึ้ม
เดี๋ยวผมอ้อมขวานะ
โอเคเรียบร้อยตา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 ยสวย
เออ ตายเหรอ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วผมไม่แน่ใจว่าในในป้อม ในหอคอยอ่ะมีอยู่ไหม
ไม่มีอีกหรือเปล่าระวัง
ไม่รู้ ระวังนะมันอาจจะย่องอยู่แถวนั้นผมใส่กระสุนแป๊บนึง แกเช็คให้หน่อย
เอ้ยระเบิดเด้ง
โอ้ยโอเคทุกคนโอ้โห
แกยิง
ว่าแล้วเขาบวกกันด้วยทุกคน
ตรงนี้แกยิง
เป็น เอช โฟร์ ครับ
ผมต้องดูแถวแถวข้างหลังก่อน ระวัง
เมื่อผมกำลังเก็บของอยู่เนี่ยเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับผม
เอ้ยหลังมีศพอ๋อศพที่ผมดูเมื่อกี้นี่หว่า
เอ่อมันยิงกันไว้อะแกลองหาดูศพฟรีอะเยอะอยู่นะ ตอนนี้ผมหนักมากล้านสาม เฮ้ยหนักเฮ้ย
อุ้ยโอ้โหไอ้เต็มหน้าเลย
โอ้โหเออแกโดนอะไร
ทำไมตรงหิน
<laughs> ตรงไหน
กำลังสงสัยอยู่ศพใช่ไหมว่า
โอ้โหจบจัด เฮ้ยวิ่งมาแล้วหน้าผม
มาแล้วอีกตัวหนึ่งสองตัวเลย
ตายหนึ่งโอ้โห
ไหนตัวหนึ่ง
มาแล้วหน้าผมไอตัว
ไล่กันเลย
เอส เจ เนี่ย ผมกลัวมันลั่นใส่ผมเม็ดเดียวโอเคผมเจอมันแล้ว
มันเก็บปืนผมนะมันเก็บปืนผมศูนย์ห้าระวัง
โอเคโอเคโอเค
ศพผมเลย
มันอยู่หลังต้นไม้ นี่ไงทุกคนเจอแล้ว
ต้นไม้เหรอ โดนโดน
เน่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  นี่เรียบร้อยตายทุกคน โอเคผมว่าเก็บของแล้วออกกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเจอหนูอีก
ไอ้หนูเยอะชิบหายเลยอ่ะ
หวังว่ามีแค่นี้นะทุกคน โอ้โหเจ็ดนาทีแล้วอ่ะ มีคนดักอีกเหรอ โอเค มุดท่อครับมุดท่อไปกันเลยครับผม โอเค ตอนนี้ออกมาล้านหกเก็บไปสี่คนนะครับผมเป็นไงบ้างผมกับการเล่น เอส โฟ เอ วัน นะครับ เพื่อนๆมีความเห็นก็ฝากคอมเมนต์ไว้เลยครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ ฝากกดติดตามผมด้วยครับทุกคน บ๊ายบายครับผม ไว้เจอคลิปหน้าครับผม